หัวรถจักรนะครับ เดินตัวเปล่ามาแล้วนะครับ เป็นปู่ จี อี เค นะครับ ปู่ จี อี เค นะครับ เดินตัวเปล่าเพื่อจะเข้า สายกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะผ่านประแจหมายเลขสิบนะครับ เพื่อเข้าสายกาญจนบุรีนะครับ ปู่ จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์สองหกนะครับ วันนี้เดินตัวเปล่ามานะครับ ถ้าขวามือแรกนี่แยกเข้าสุพรรณบุรีนะครับ ปู่จะแยกเข้าประแจหมายเลขสิบครับ ถ้าขวามือแรกนี่ประแจหมายเลข เก้าครับ นี่นะฮะ ปู่ จี อี เค เดินหัวเปล่าเข้าประแจหมายเลขสิบ ไปแล้วนะครับ สายกาญจนบุรีครับ เดินตัวเปล่ามานะครับ สี่ศูนย์สองหก นะครับ ไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ส่วนอันนี้ประแจ หมายเลขแปดนะครับ สำหรับเอาไว้หลีกเข้าทางสองนะครับ